สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมคนเดิมที่ผมเล่นเกม Plants vs Zombies Fusion Mod นะครับ จากคะแนนตอนนี้เราก็ได้เห็ดน้อยหรรษาที่รวมร่างกับพืชอะไรก็ได้นะ ก็ไม่ครบทุกตัวนะก็ลงผสมได้แค่บางตัวถือว่าดี ก็เราก็จะเล่นต่อเลยครับ ได้พี่เห็ดเราแล้วเห็ดพี่เห็ดโตพี่เห็ดโตขึ้น เห็ดแบบยิงทะลุไอ้นั่น มาเขาก็เลิกพืชกันเลย เพราะผมจะจามละนึงนะ โอ้ยจามเว้ย ก็รักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะPM 2.5เยอะเพียบเลยตอนเช้ามานึกว่าหมอกไม่เป็นมีแต่ฝุ่นนะครับช่วยกันรักษาใส่มงใส่เม็ดใส่เม็ดอะไรก็ได้ที่แบบไม่ต้องเป็นที่นิยมก็ได้แค่แบบให้ใส่ไว้เพื่อให้แบบป้องกันฝุ่นเล็กน้อยนะถึงจะไม่ป้องกันเยอะมากถ้าเป็นแมสราคาถูกๆนะก็ขอให้ใส่ไว้ยังดีกว่าไม่ใส่แล้วกัน โอเค แอปเปิ้ลอันนี้ดีกว่า เห็นน้อยเห็นน้อยน้อยกว่า นึกมันเลยอ่ะ เห็นน้อยวางฮึบฮึบ ดูหน่อยสิพี่ นี่ฮึบ ตอนนี้เห็นน้อย3ตัวครับถ้ายิ่งโตนี่นี่มาก เร่งก่อนแล้วกัน3ตัว ฮึบ จริงระวังไว้ข้างล่างนะก็ไม่ได้ วางหนักไว้ก่อน ระวังไว้ตรงนี้ เร็วๆหน่อยสิ อาทิตย์ไม่โคตรนานนะตอนคืนไม่มีแสงอาทิตย์จาก บนฟ้าตกลงมาด้วยนะไม่มาละ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยแสงอาทิตย์ เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า ปึ๊บบึ้ง เร็วเข้าเร็วเข้าขอแสงอาทิตย์เยอะหน่อย มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เหลือแต่มันโตละ นี่ฮึบ ผสมเลยอ่ะผสมเลย เดี๋ยวเข้า นี่แสงอาทิตย์มีเยอะอยู่พอสมควรนะ ตายซะรีบตายซะ โอเค ฮึบ โตเร็วๆหน่อยดีไม่โตช้าชิบหาย ปึ๊บ ปึ้ม ไม่กดผิดตัวผิด อันนี้แบบของแถมนะ เดี๋ยวผมวางเลยไว้ก่อน เอแตงโมเว้ย เฮ้ยอันนี้ได้ด้วยเหรอ เอโด นี่แบบนี้เลยแล้วกันนะ ทำตรงนี้ อันดับแรกผมจะทำยังไงดี เอาไว้ตรงนี้กว่า ตรงนี้การน่าจะได้อยู่นะ นี่อัปเกรดไว้เป็นเดอะวอนัส แล้วก็อัปเกรดนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเว้ยเฮ้ยไม่ได้นี่หว่า กดยิงเองต้องกดยิงเองเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไว้กันไว้ ล่างหนึ่งนะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมครับอัปเกรดหน่อยกลายเป็นแตงโม แตงโมอะไรวะกระเทียมมะ ปาก เดี๋ยวเอาอันนี้มาผสมปึ๊บกลายเป็น นี่ปลอครับ ปึ๊บ เป็นร่างนี้ก็ยังดีวะ เอานี้เอาตรงนี้ นี่เป็นเติมนะ นี่กลายเป็นอันนี้ยิงไปยิงไป ปักปัก น้ำแข็งนะแม่น้ำแข็งมา นานเลยอ่ะ เฮ้ยผสมกันได้ปะจริงมือกูผสมกันได้นะเว้ย กูผสมไม่ได้ว่ะ มันต้องเป็นน้ำแข็งก่อนแล้วค่อยไอ้นี่อีกรอบหนึ่งอ่ะผมจะไม่ผิดนะ อะไรดีอ่ะ ปึ๊บ นี้ปึ๊บ ได้แล้วอ่ะ อันนี้มา ทำเป็นตัวนี้เว้ยได้อยู่ได้อยู่ เป็นชาลาอันนี้จะเป็น คอปเปอร์ชอมเปอร์ อันนี้ ที่อยู่ตรงกระตุกวะ มาเพียบเลยมาดูดิ กล่องของขวัญนี้ครับผมจะเล่นความเร็วเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ เอาเวฟสุดท้ายพอดีไม่ทันเล่นความเร็วทำไมจบเร็วจังนี้ ปกติไม่จบนานจังอะ โอเคนะโอเคละ รีบไปซะรีบไป รีบเดสมอลเลสักที งับ จบตี เรียบร้อยครับ ด้วยความรวดเร็ว โอเคเราจะเล่นด่าน challenge ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย โอ้ยมีซอมบี้นั่นด้วยว่ะตึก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 นั่นเรา เอ๊ะแต่ผมทำไม่ได้นี่หว่าผมยังไม่มีตัวนั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนตัวนี้ไอ้นี้ไว้ก่อน เอานี้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้เห็นแล้วเหนื่อยเหมือนกันเว้ย เริ่มได้ ตึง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 เดี๋ยวโอเคความเร็ว speed ปกติ นี่นะครับเห็ดน้อย ผสมเลยรีบผสม ไม่งั้นเราจะเกมมาครับก็คือแพ้ มาครับ ซอมบี้ ไม่คามเวล ซอมบี้ come in ซอมบี้มาแล้ว เพิ่งดีกว่าอย่าเพิ่ง เราจะเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งมาอะไรเพิ่งกระตือรือร้นเรามันมาถึงกลางทางผมจะกระตือรือร้นนะครับ ขาดนิดเดียวแม่ง25 25โอเค โอ้โหแม่งมาเร็วจัง นี่ไป ปึ๊บ นี่ไปกินก่อนอันนี้ไปกินก่อน บึก บึก ควัก ควัก ตาย ปึ๊บ ตายครับตายครับดีพอดี ตรงนี้ เร็วหน่อยครับเร็วหน่อย เห็ดอ่ะเห็ด โอเค ปึ๊บ อันนี้ไว้ข้างบนอันนี้ไว้ข้างบน ซื้อไปซื้อเห็ด นี่ก็ผสม อย่าเพิ่งรีบมานะครับ ผมกำลัง ฟิวชั่น ตัวทำแสงอาทิตย์เราอยู่ โอเคมันเรียกสมอลลี่ครับ มาใช้ของของขวัญเลย โอเคได้พี่หลามพี่ชอมเปอร์ครับ ชอบตีว่าเรียกฉลาม ผมเรียกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะคำว่าฉลามเนี่ยเห็นปลาพืชกิน ซอมบี้นี่เรียกว่าพืชฉลามตลอด เพราะติดปากอ่ะ โอเคเราจะปลูกอันนี้ใน2แถวนะแล้วผมจะเร่ง ผมจะโอเคมันโตแล้วมันเริ่มโตแล้ว3เวฟเนี่ย โอ้ย เอาดีแม่งมา3แถวเลยเนาะ นี่ตัวนี้ไป ส่งได้ไหม ไม่ได้ก็เดี๋ยวเพิ่งครับ นี่ปึ๊บ ผสม ไว้ผสมไว้ โจมตีซะ นี่ชิวเตอร์ อย่าเพิ่งนะพอดีเกือบแล้ว เราไปตรงนี้แล้วก็เห็ด น่าจะเอาอีกตัวหนึ่งมาด้วยไหม ไม่ทันละ นี่มา ข้างล่าง เราจะ ทำการอย่างนี้ครับ ฮึบ แล้วก็ ของขวัญฮึบ มีตัวใหญ่ขึ้นครับ เล็งไม่ได้ว่ะ จะได้แล้วจะได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่พี่หลามใส่เข้าไปแล้วก็ ของขวัญ งาบอร่อย กินกันเองไว้อร่อย แมงมาทั้งสองตัวเลยชิบหาย อุ้ยโหตรงนั้นด้วยอย่างโหด ไม่ได้วะ นี่อันนี้ได้ ตัวใหญ่ขึ้น ปุ้ม ก็อันนี้ ผมจะเร่งความเร็วนะเพราะว่าผมเริ่ม ดีละมันเริ่มนี้ละ เริ่มอยู่ได้ มันเริ่มอันนี้ละ พี่หลาม ปึ๊บ กินมันกินมัน แล้วก็อันนี้ ลงล่างอันนี้อันนี้ โจมตีโจมตี ไว้ก่อนไว้ก่อน ไม่ไว้ก่อน นี่โจมตี ดึง เกมแบบนี้ ตึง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  ตึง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  ผมล่างปุ๊บ เห็นอะไรวะ ดึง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 ตึงตึง เราเล่นเห็ดนี้ดีกว่า เห็ดเมาเห็ดเมา ตี ตี ตายตาย ต้องแบบมึนเมามึนเมาหน่อยครับเมาเห็ดหน่อยเฮ้ย อร่อยเลยกระโดดมาตายอ่ะ โอ้ย เหมือนครับลูกพี่เร็วหน่อย มา เฮ้ย กินมันกินมันกินมันเข้าไปกินมันเข้าไป โอ้โหมันเป็นเห็นนี้ โจมตีมันโจมตีมัน โจมตีมัน หยับ หยับ ดึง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  อ้าว กระโดดไปแล้วกัน ฮึบ รอนี้อย่างเดียว นี่ เกตไป ทำให้เป็นวอลนัทเล็ก จิ๋วจะได้มากันไม่ได้ โจมตีโจมตี เรียบร้อยครับ เร็วระดับมหาปลัยครับ ไหนวะนี่ ความเร็วมหาปลัยครับเล็งความเร็วหน่อย เต็มเลย โอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เรียบร้อยครับ ในทั้งแถบ ความสวยงามและความ perfect ต้องมาก่อน ไม่กินหายเกลี้ยงตัวหนึ่ง กินเร็วกันจังวะ ไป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 กิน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  ไกลไปตัวโอ้ยตัวนี้ก็ดีนะแต่ไม่ตายก่อนวะ โจมตีโจมตี โอเคกลายเป็นฝั่งเรา โอเคกลายเป็นฝั่งเรา โจมตี กันไปโจมตีกันไปโจมตี ฮึบ ฮึบ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ ยิงก็เต็มอ่ะอะไรของมันวะโอเคกว่าจะจบ โอ้อย่างนานอ่ะ แค่เล่น challenge ตาเดียวไม่นานขนาดนี้เลยเหรอ เราได้ไอ้นี่มาละโอเคได้เห็นมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ก็สั้นๆสั้นๆหน่อยครับไม่ค่อยมีเวลา ก็ อย่างน้อยก็ยังมีคลิปให้ดูแล้วกันครับโอเคก่อนที่จากกันไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมก็ ท่านก็ได้ดูคลิปใหม่ของผมเป็นคนแรกด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า